ค่ะ สวัสดีค่ะ ต่อยนะคะ วิจิตรา ชูสกุลอยู่ที่มูลนิธิพัฒนาอีสานค่ะ
ครับสวัสดีครับผมนายอาจวิชัยครับสมาชิกสภาเทศบาลตำบลร่มเกล้าครับ
สวัสดีครับ ผมเสริมยืนนินวงศ์ครับ เป็นเลขา เทศบาลตำบลร่มเกล้าครับ
กราบเรียนท่านวิทยากร ผมนายสำราญจันทร์ผงครับ เป็นผู้ไทยครับ เป็นผู้ไทยมุกดาหาร นะเป็นชาวผู้ไทย ฟังออกเนาะครับเนาะ ครับก็ สนเจอ การเรียนการสอนของท่านอาจารย์นั่นเนี่ยตามเพิ่นมาผ้าหมู่ผ้าพวกมาผ้าน้องผ้านุ่งมานะครับ ก็เมื่อวานนี้ตามเพิ่นไปฮอดโพนตำบลซุ่มแสงเพิ่น นะครับก็ดีเจอหลายครับที่ ได้มาโลหมู่โลโพเหตุเมื่อนี้ครับขอบคุณครับ
อ่าดิฉันธีรพงษ์ไรอาจารย์บ้านตะอองมาร่วม ทำแบตเตอรี่เก่าๆนี่ให้ใช้ประโยชน์ได้
เอาแบตเตอรี่อย่างเดียวเลยครับเอาเอาแผ่นด้วย
เอาอย่างอื่นด้วยที่ที่มีอยู่ที่มองเห็น
ครับครับ
ยังไม่ทราบว่ามีอะไรบ้างตอนนี้
ครับ
ครับผมนายประภาส โพธิทัศน์ครับจังหวัดมุกดาหารครับ
หน้าทิพย์ครับอยู่สังขะครับ
นี่บอกว่าทำร้านคอมใช่ไหม
ครับ
ทำร้านคอม
อยู่ภูเก็ตมาห้าปีแล้ว
อยู่ภูเก็ต
ดีคอมพิวเตอร์
ไปเปิดคอมอยู่ภูเก็ต
เปล่าครับฝ่ายซ่อมบำรุง
แล้วตอนนี้มาทำร้านคอมอยู่ที่สังขะ
ก็กลับบ้านมาเนี่ยฮะเกษตรกร
มาเป็นเกษตรกรนะ
ครับปลูกข้าวให้แม่กิน
ปลูกข้าวให้แม่กิน แล้วไม่พาแม่มาด้วย
แม่ติดทำพิธีไงครับสิบสอง
อ๋อสิบสองสิงหา
ครับ
แกแข็งแรงมากนะครับ แบตยกทีหนึ่งสองลูกเลยนะครับเพราะว่าเทียบกับน้ำหนักแกแล้วนี่คนละเรื่องเลยนะ
ตอนนี้หมดแล้วแรงครับ
พอยกเสร็จหอบ
สวัสดีครับผมชื่อสมบัติสมบัติวงศ์ครับอยู่ป่าชุมชนหนองเยาะมาดูงานเพื่อจะได้ฝึกงานดูบ้างครับ
ว่าอย่างว่าเขมรเองกันแม่
ก็ได้ทั้งเมียทั้งเมียทั้งเล่าว
ได้ทั้งเล่าว
ครับสวยกับพ่อค่อยๆ
สวัสดีครับ ผมกฤษณะแคนเดียวครับ จากตาอองครับ
จากอะไรนะ
ตาอองครับ
ตาออง
ครับ
ตำบลตาออง แล้วแกยังอยู่ไหม
ไม่อยู่เลย
ไม่อยู่แล้วญาติใครเป็นญาติเนาะ
อยู่อะไรว่า
นะเขาเป็นบรรพบุรุษนะ ครับ
ครับสวัสดีครับผม nunkorat แก่นเดียวครับมาจากตองเหมือนกันลูกชายครับ
อ๋อพ่อกับลูกมา เยี่ยมมากเลย
ครับสวัสดีครับผม ยันสุขเหลืองครับมาจากตำบลแดงมุดครับกาบเชิงสุรินทร์ครับ
ไอ้อยู่กับเชิงนี่เวลาเขายิงกันนี่ถึงไหม
ถึงครับ
เลยด้วยเลยไปเลยใช่ไหม ข้ามหัวไปเลย
ครับผมนายราตรีลูกโพเป็นสมาชิกดู มาดูงาน ของมูลนิธิครับ
ครับอยู่กับเชิงกันเนาะ
กาบเชิง
กี่คนในกับเชิง สี่ห้าคน
เจ็ดคนครับ
ครับ
แปดคน
ครับก็สวัสดีครับผมไพศาลชินภักดีนะครับมาจากหมู่สิบสองตำบลนามุดอำเภอกาบเชิงจังหวัดสุรินทร์ครับ มาจาก โครงการอนุรักษ์และฟื้นฟูทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมที่ได้ลงพื้นที่ทางตำบลนามุดของเราครับ ตรงนี้ก็อยากจะเรียนรู้เรื่องพลังงานครับก็พาพี่น้องมาทั้งหมดเจ็ดแปดคนครับตัวเล็กๆเสื้อแดงๆด้วยครับวันนี้ครับก็ ขอบคุณทางวิทยากรอีกรอบหนึ่งที่จะให้ความรู้กับเราจะได้เอาไปใช้ กับชีวิตประจำวันในการใช้พลังงานอย่าง ยั่งยืนตรงนี้ครับก็ขอบคุณครับ
ที่กับเชิงยังยังหาปลาตามตามคลองตามอะไรได้อยู่ไหม
ครับตอนนี้ก็ในปลาในคลองก็ยังพอมีเหลือครับถ้าไม่ใช้สารเคมีตอนนี้เรากำลังรณรงค์แล้วก็ฟื้นฟูกันอยู่ครับแล้วก็ส่งเสริมงานอาชีพแล้วก็จะมีตลาดนัดสีเขียวในการจำหน่ายสินค้าที่เราส่งเสริมในการผลิตด้วยครับตรงนี้ก็ขอบคุณ อีกทีทางมูลนิธิพัฒนาอีสานที่เป็น ตัวขับเคลื่อนโดยเฉพาะคุณประยายดรุณีเราที่นั่งอยู่ตรงนี้เนี่ยจะเป็นคนหลักๆเลยในการทำโครงการครั้งนี้ครับ
เวลามีงานทำฝังลูกนิมิตที่วัดนี่เป็นโฆษกหรือเปล่า
นะครับ
ฟังดูเหมือนโฆษกงานฝังลูกนิมิต
ครับก็จริงๆแล้วในงานฝังทองลูกนิมิตไม่ได้เป็นโฆษกแต่ว่าตอนนี้ก็จะเป็นดีเจจากวิทยุอยู่ทางคลื่นร้อยหนึ่งจุดสี่วิทยุชุมชนตำบลนามุดครับผมครับ
โอ้ ฟังแล้วฟังแล้วโอเคโอเคเป็นโฆษกโฆษก
ครับ
แล้วเป็นเจดีไหมครับ
ครับผม
เป็นดีเจเดียวนะ
นายต้นเหลืองครับจากแสลงพันธุ์ครับผม
แสลงพันธุ์ มาด้วยกัน มาด้วยกันปะ
สวัสดีค่ะชื่อสุมาลีคุณสะดวกนะคะจากมูลนิธิพัฒนาอีสานค่ะ
มาดูโซล่าหรือมาดูคนมาดูโซล่า
ทั้งสองอย่าง
สวัสดีครับผมพิเชษฐ์สวัสดิ์เขียวคณะทำงาน ด้านพลังงานตำบลตองขอบคุณครับ
ครับ
ครับผมชัยเศรษฐ์เศรษฐ์คุณาทิพย์ครับอยู่ตำบลสังกาครับอำเภอสังขะจังหวัดสุรินทร์นะครับ วันนี้รู้สึกว่าดีใจมากครับที่มีโอกาสมาตรงนี้นะครับก็ ได้มารู้จักท่านอาจารย์นำตัวเป็นๆครับ ครับเพราะว่าไปดูแต่อินเทอร์เน็ตนะครับที่ไปถามนะฮะตอนนี้กำลังศึกษาเรื่องแผงโซลาร์เซลล์อยู่ไปขอเขาได้มาสองแผง
จะจะรู้ อ๋อ ครับ เอามาป่ะครับเอามาป่ะ
มีไม่ไม่ ไม่ได้เอามาอยู่ที่นาแต่มันติดกับพื้นเลย
เราใช้งานได้อยู่ไหม
ใช้งานอยู่ได้ครับไปขอเขามายืมไปขอทั่วเลย
แบบไหนแบบแบบ
แบบตัวยาวๆฮะตัวยาวๆครับมันมีอยู่สองรุ่นสองตัวคนละรุ่นเลย
เป็นเส้นๆใช่ไหม ละ ละ
ตอนนี้มีข้องเรื่องข้องใจมากเลยว่าเออจะถาม
ไม่ถ้าเกิดวันนี้กลับบ้านใช่ไหม หรือนอนนี้
ไม่แน่ใจฮะไม่แน่ใจ
วันวันนี้กลับบ้านหรือนอนนี้
ไม่แน่ใจถ้ากลับก็ได้มันใกล้ๆเองสิบกิโล
แล้ว ถ้ายังไงเอามาหน่อยพรุ่งนี้จะได้เอามาเช็คให้ได้
เรื่องดีครับอ่ะโอเคฮะเดี๋ยวจะกลับไป
ใครมีอะไรที่เกี่ยวกับโซล่านะครับเอามาหน่อยก็แล้วกัน
อ่าพอดีมันมีเรื่องที่จะถามเยอะอยู่กำลังทดลองนะฮะตอนนี้กำลังติดตั้งอยู่ก็แผงหนึ่งก็ใส่หม้อไปหนึ่ง
ครับครับ ครับ
ไม่รู้จะไหวหรือเปล่า
ไม่ได้ไม่ได้ต้องสาม
นั่นสิต่อไปเป็นอาทิตย์แล้วเพราะว่าตรงนี้แดดมันไม่ค่อยมี
ไม่บางทีมันมันมีปัญหาเรื่องขั้วนะครับคืออยากที่อยากให้เอามาเนี่ย
อ๋อ
จะได้มาสอนเช็คเช็คแอมมันว่ามันจ่าย
ครับเดี๋ยวเดี๋ยวเอามา
นะครับบางทีแผ่นมันดูดีไม่แตกนะแต่ว่าแอมไม่ออกละ
ครับ
นะครับ
ตอนนี้ทำเกษตรอินทรีย์อยู่แล้วก็เป็นเกษตรพอเพียงนะครับตอนนี้หนึ่งปีแล้วทำปลูกสารพัดผักจะทำเป็นระบบน้ำหยดก็ศึกษาเรื่องแผงปีนี้ฮะแล้วก็ทำกังหันลมอะไรด้วยครับผม
อ่า ครับ เอามาเลยเช็คแอม เพราะฉะนั้นตอนนี้นะครับตำบลไหนที่มีแผงโซล่าที่อบตเก็บไปแล้วนะครับพรุ่งนี้กลับไปเนี่ยรีบไปทำเรื่องขอยืมให้หมดเลยนะครับเพราะเรารู้ก่อนนะทำเรื่องยืมไม่ได้ทำเรื่องขอนะทำจดหมายยืมในนามกลุ่มเราเนี่ยว่า ไอ้ที่มีแผ่นโซล่าที่อบตอยู่ร้อยแผ่นเนี่ย ขอยืมมาหมดเลยเอามาทำโครงการสาธิตอะไรก็ตามนะครับหลายพื้นที่เราใช้วิธีขอยืมตอนนี้ยืมเสร็จแล้วก็จบยืมสองปีนะครับแต่ปีที่สามก็ลืมคืน นะเราใส่ญาติเยอะหน่อยแล้วบอกคนที่เป็นนายกว่าเอ็งจะเอาบอมันเอาคืนบอหรือจะเอานายก ครับป้าครับป้า
ไปไปยายนะคะ มาเที่ยวนี้กะว่าอย่างน้อยได้ไฟ กะจะเอาไฟไปใช้ที่ไร่ค่ะ ไม่มีไฟฟ้าใช้ไม่มีไฟใช้ที่นั่นค่ะ
แต่ป้าก็มีไฟอยู่แล้วนะ
<laughs> มันไม่ยอมชาร์จค่ะ ตอนมันไม่มีแสงสว่างค่ะ
แล้วแผ่นอยู่ที่ไหนแผ่นอยู่ที่ไหนที่บ้านหรือที่ไร่ที่นา
กำลังจะมาหาซื้อแถวนี้เลยค่ะ
ไม่แผ่นที่มีอยู่
อ๋อไม่มีค่ะ
ไม่มีนะ
ไม่มีค่ะ
อ๋อ
สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายอนุชาวงศ์เก่ง อยู่บ้านโคกสง่า ตำบลแนงมุด อำเภอกาบเชิง จังหวัดสุรินทร์
อยากรู้เรื่องอะไร
และโซลาร์เซลล์
เอารู้ไปทำไม
เอาไปใช้
เอาไปใช้นะ คือถ้าเป็นเด็กเนี่ยต้องอยากรู้ที่จะเอาไปสอนคนอื่นต่อด้วยเพราะว่ายังอยู่อีกนานเราก็อยากจะเจอเด็กนะครับเลยบอกพี่ต่อยว่าให้เอาให้พาเด็กๆมาด้วยเพราะว่ารุ่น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 พวกเรารุ่นพ่อนี่ก็คงอยู่กันบดลบันไดแต่เด็กๆจะอยู่ดนนะครับเราก็จะสอนเด็กต่อนะครับ ผมก็จะอยู่บดลนะครับที่ต้องรีบมาสอนเพราะจะอยู่บดลเนี่ยนะครับไม่รู้จะอยู่ นะต่อเลยครับ
ครับ ไพศาลชอบจากตาพระยาสระแก้วครับสนใจเรื่องโซลาร์เซลล์ครับ
อยู่สระแก้ว มาจากสระแก้วเหรอ
เพราะ ใช่ครับ
ทำไมมาถึงเนี้ย มาจากสระแก้วเหรอ
ใช่ครับใช่
สระแก้วนี่อยู่ จังหวัดสระแก้วนะ
ใช่จังหวัดสระแก้วครับอยู่โคกอีโดย
ที่นี่ใช่ไหมสุรินทร์ใช่ไหม
ที่มาเพราะที่บ้านใช้ตะเกียงอยู่
อยู่ นะ อ๋อจังหวัดสระแก้วนะ โคกอีโดย อยู่ใกล้โคราชใช่ไหม อยู่ที่จะข้ามเขามานี่ใช่ไหม
ใช่ตาพระยาเนี่ย
อ๋อตาพระยาตาพระยาตาพระยา อ๋อ ทีหลังต้องเปลี่ยนใหม่สมัชชาคนจนเนี่ยต้องมาสมัชชาคนรวย ต้องทำรวย อย่าไปชื่อไม่ดีต้องต้องเป็นจริงๆนะ คือไม่ใช่ผมว่าพวกเราพี่น้องเราเนี่ยขยันกันเก่งกันหมดเลยนะครับแต่ว่าไปเสียท่าเขาตรงที่ว่าเราค้าขายไม่เป็นนั่นเอง ค้าขายไม่เป็นแล้วก็ถูกเขา เอาเปรียบแล้วก็ถูกเขาหลอกขายยาขายปุ๋ยขายอะไรเนี่ยเราก็ เราก็เอาโฉนดไปไว้กับเขาแล้วเขาก็ค่อยๆคืบคลานลุกลุกลุกไล่เราเรื่อยๆแต่ทีนี้ถ้าเกิดเรา ค้าขายเขาเป็นบ้างเนี่ย แต่ว่าไม่ต้องเป็นมากก็ต้องมีการนำทำนะครับเดี๋ยวก็ต้องคุยกันดูว่ามีวิธียังไงที่เรากำลังทำอยู่ตอนนี้ แล้วก็เราก็ลดการพึ่งพาข้างนอกลงแม้แต่ไฟฟ้า เราลดลงนะครับเงินเราก็จะเหลือถ้าเราไม่ไปซื้อเหล้าหมดนะครับ ปัญหาอย่างเดียวนะถ้าซื้อเหล้ากินหมดก็ไม่เหลือเหมือนกันทีนี้พอพอมีเงินเหลือนี่เปลี่ยนชื่อใหม่เป็นสมัชชาคนรวย จะ
ว่าได้ทราบข่าวว่าคุณคุณคุณนันจะมาแถวนี้นะคะเลยติดต่อ
ไม่ใช่ผมจะมาแต่ที่ผมอยากมาแถวนี้
โอเคค่ะ
อยากมาหาพี่อยากมาที่นี่
ก็ ก็เลยใจตรงกันพอดีนะคะก็เลยจองตัวมาสองวันเลยพอรู้ว่าพี่คุณนันเนี่ยจะแวะบ้านพี่ดำเกิงก็เลยชวนมาแล้วก็จริงๆจัดเรื่องนี้ก็เพื่อให้ ทุกคนได้เรียนรู้เนาะแล้วก็ปฏิบัติการที่เอาไปสาสามารถเอาไปใช้ได้ในครัวเรือนในเรื่องสวนไรนาของตนเองเพราะว่าเวลาเราพูดโซลาร์เซลล์เนี่ยเรารู้สึกว่ามัน
ห่างไกล
ห่างไกลแล้วก็เป็นเรื่องที่แบบคนที่เป็นนักวิชาการเนาะจะทำได้เท่านั้นเพราะฉะนั้นพอคุณนันได้เอ่อเดินสายคุณนันไม่ได้พักเลยนะคะเดินสายมาตลอดเลยสอนตรงนู้นสอนตรงนี้มาตลอดเนี่ยเรารู้สึกว่าเอออันนี้แหละคือสิ่งที่เราพูดถึงเรื่องว่าชุมชนพึ่งตนเองเนาะเราจะทำสิ่งเหล่านี้ได้ยังไงนะคะพอดีมูลนิธิก็โชคดีตรงที่มูลนิธิก็ทำงานร่วมกับ
ครับ ครับผม
มูลนิธิ นโยบายสุขภาวะอาสมพลังงานนะคะซึ่งก็ได้เป็นเป็นทีมงานร่วมกันมาตลอดเนี่ยนะคะงวดนี้ทางสสสก็เลยสนับสนุนงบประมาณสำหรับเป็นค่าอาหารค่าที่พัก สำหรับการจัดอบรมในครั้งนี้นะคะ ก็คงต้องขอขอบคุณไว้ทุกภาคส่วน โดยเฉพาะตัวเราเองที่ตั้งใจมาร่วมกันเรียนรู้นะคะ ก็สองวันคงได้เรียนรู้ปฏิบัติการจริงที่เอาไปใช้ได้เลย
ครับ ทำได้จริงแล้วก็ต้องให้เห็นได้จริงนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ก็จริงๆที่นี่ไม่ใช่ว่าผ่านมานะครับอยากมาตั้งนานแล้วแต่ไม่ไม่ชวนสักทีหนึ่งก็เลยต้องพยายาม
ค่ะ
คือคือไปเขาเรียกว่าอยู่ใกล้ๆกันนะเพราะทำงานช่วยอาสมด้วยนะครับปกติวัวเวลาเราปล่อยออกจากคอกเนี่ยมันก็จะเดินเดินไปเลยนะหญ้าก้าไม่กินเลยนะครับ ข้างหน้าไม่กินเลยก็ไปเดินกินหญ้าไกลเลยจริงๆของเรานี่หญ้าปากคอกแล้วก็อยากมาเพราะว่าพี่น้องสุรินทร์นี่หัวหัวดีเจอคนหัวดีเยอะเลยนะครับ นะคิดอะไรดีๆเยอะเลยเพราะฉะนั้นแล้วก็มีน้ำดีด้วยแล้วก็เราก็คิดว่าศูนย์กลางที่นี่จะเป็นศูนย์กลางที่เรียนรู้ที่สำคัญแล้วพี่น้องจะได้มาดูขยายผลกันต่อไปนะครับลุกไปถึงเขตเขมรเลยเพราะว่าจริงๆแล้วผมอยากจะกระจายผลตรงนี้ให้ ทางฝั่งเขมรค่าไฟหน่วยละสิบเจ็ดบาทนะครับ ของเราค่าไฟหน่วยละสี่บาทสงสารคนทางนู้นนะครับจริงๆเขาก็ ถือว่าพื้นฐานเป็นพวกเดียวกันกับพวกเราทั้งนั้นนะครับไม่ได้อื่นไกลเลยนะครับเพียงแต่ว่ามีชายแดนเขาพระวิหารมาแบ่งนั่นเองนะครับความจริงในอดีตก็ไปมาหาสู่กันทั้งนั้นนะครับเป็นเป็นพื้นพื้นเพพวกเราเราก็ต้องช่วยเข้าไปนะครับอยากจะช่วยละแวกนี้ให้หมดเลยเพราะว่า ตอนนี้ได้ข่าวว่าเวียดนามกำลังจะเซ็นสัญญากับญี่ปุ่น ทำนิวเคลียร์ แล้วก็ถ้าเราไม่เอาพลังงานพวกนี้มาใช้ให้มากๆนิวเคลียร์ก็จะเกิดขึ้นเต็มไปหมด นะครับ พอนิวเคลียร์เกิดขึ้นพอมันระเบิดทีหนึ่งหรือมันรั่วทีหนึ่งเนี่ยข้าวหอมมะลิขายไม่ได้ทั่วโลกนะครับ สมมติว่าตั้งโรงไฟฟ้านิวเคลียร์ที่อุบลเนี่ยที่เขาจะตั้งเนี่ย ถ้ามันระเบิดอุบลเนี่ยสองร้อยกิโลเมตรมาถึงนี้เนี่ย ถึงไหมครับอาจจะถึงบ้างไม่ถึงบ้างอาจจะอ่อนๆแล้วแต่ว่าข้าวหอมมะลิจากประเทศไทยเนี่ยจะถูกแบนทั่วโลกเหมือนกันก็จะขายอะไรไม่ได้เลย เพราะฉะนั้นถ้าเราถ้าเราปล่อยให้มีนิวเคลียร์อยู่เนี่ยเราก็จะ อนาคตเราก็จะ ค้าขายอยู่กินอะไรก็ลำบากมากกว่านี้แต่ว่าถ้าเกิดเรามีของที่มาแทนนะครับมีคำตอบมาแทนวิธีที่จะลดนิวเคลียร์ได้นะครับไม่ต้องไปประท้วงเลยนะครับ ทำไฟใช้เองทุกหน่วยงานให้หมดเลยแล้วให้โรงไฟฟ้าที่มีอยู่ปิดให้หมดเลยนะครับถามว่าใครจะสร้างนิวเคลียร์ ผมจะตั้งด้วยวิธีนี้นะครับก็คือให้ทุกหน่วยงานโรงเรียนวัดบ้านนะโรงงานอุตสาหกรรมเนี่ยมีโซลาร์เซลล์ทำเองอะไรเองให้ถูกที่สุดให้ทำเองหมดจนกระทั่งโรงไฟฟ้าแม่เมาะปิดโรงไฟฟ้านครเหนือพระนครเหนือพระนครใต้ปิดแล้วถามว่าใครจะสร้างนิวเคลียร์ไหมครับ ถูกไหมฮะเราเราต้านแบบนี้ดีไหมพี่ต่อยต้านแบบทำมาแทน ถ้าคุณปิดโรงไฟฟ้าแม่เมาะคุณปิดเพราะว่าพลังงานเหลือเฟือแล้วเนี่ย ปิดทุกอย่างเลยแล้วคุณจะสร้างนิวเคลียร์ไหม ถ้าคุณสร้างนิวเคลียร์พวกเราก็จะไปคุยกันใหม่เป็นล้าน นะครับเพราะเราทำไม่เยอะแนะนำพี่น้ำเกิงนะครับพี่น้ำเกิง นะครับพี่น้ำเกิงครับ นะเป็น ขับรถมานี่เจอกบกลางคืนกบกระโดดบนถนนเต็มเลยกบ เขียดก็มีแต่แกเป็นป่านะครับ เป็นเป็นปราดนะไม่ใช่ป่า พี่น้ำเกลือเป็นปราดนะครับนะครับเอาไม้มาเป่าๆเสกกลายเป็นโครงขึ้นมาเลยนะครับใส่รถมาได้นะครับ คิดได้ทุกอย่างนะครับทำได้ทุกอย่างเดี๋ยววันนี้พี่น้ำเกลือจะสอนซ่อมแผ่น โซล่าทีนี้ทีมงานมากี่คน ห้าโอ้โหเยี่ยมมาก นะทีนี้ทีมงานแบ่งงั้นแบ่งทีมเลยแบ่งกลุ่มเลยนะครับแบ่งเป็นสองกลุ่มฝั่งซ้ายนี่เรียนเรื่องแบตเตอรี่กันแล้วกันฝั่งนี้นะครับฝั่งขวาไปตามพี่น้ำเกลือเอาแผ่นมาด้วยใช่ปะ นะเดี๋ยวเราไปซุ้มข้างๆตรงนี้นะครับสองซุ้มซุ้มซุ้มลึกสุดนี้ก็จะเป็นซุ้มเจียแผ่นนะครับเราลงแผ่นไปหกแผ่นแผ่นใหม่นะครับแล้วก็ แผ่นที่เจาะแล้วก็เอามาสอนเลยนะครับเดี๋ยวพี่น้ำเกลือดูแลกลุ่มทางนี้นะครับเราจะแบ่งครึ่งเป็น ครึ่งละสามชั่วโมงก็คือว่าสอง สอง สองชั่วโมงสามชั่วโมงแรกเนี่ยถึงบ่ายสองโมงเนี่ยกลุ่มนี้ก็จะเรียนทำแบตเตอรี่ทุกกระบวนการให้ครบเลยนะครับเดี๋ยวจะดูให้ตอนนี้แล้วกลุ่มที่สองก็ไปเรียนเรื่องซ่อมแผ่น นะครับสาเหตุที่เราต้องทำแบตกับทำแผ่นวันนี้เพราะว่าพรุ่งนี้เราต้องใช้งานจริง นะครับเราต้องแบตเตอรี่ของวันนี้กับแผ่นของวันนี้ที่เราทำนะครับใช้งานจริงแล้วก็วันนี้ช่วงบ่ายช่วงเย็นนะครับสี่โมงเย็นเนี่ยเราจะสอนทำแผ่นตัวนี้นะครับซึ่งเอาตัวอย่างมาไหม นะตัวนี้คือแผ่นตะเกียงเมื่อคืนเมื่อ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 วานก็ทำไปเสร็จหลายแผ่นนะครับพี่น้องที่อยู่สระแก้วก็ คาดว่าคงพอนะเพราะเราตัดมาเยอะอยู่ เดี๋ยวไปใส่กรอบนะครับเอาแฟ้มสันแฟ้มเด็กๆมาใส่กรอบแล้วก็กลับไปบ้านนี้เอาไปเอาไปให้เมียดูได้เลยว่ามาเรียนจริงๆแล้วมีหลอดไฟสว่างได้ นะครับเพราะปกติถ้าเราไปสอนตาม พิพิธภัณฑ์เนี่ยอุปกรณ์พวกนี้ไม่แจกนะครับแต่มาสุรินทร์แจก เพราะว่าเห็นพี่น้องมาแล้วไม่แจกไม่ได้ครับตอนนี้นะครับพี่ต่อยมาเราเราต้องเป็นเจ้าภาพด้วยกันนะครับแจกพี่น้องมาเลยเพราะว่า แบตเตอรี่นะครับแต่ว่าต้องทำให้ฝึกทำเองนะครับแล้วก็ไปขยายผลเองเพราะว่าแผ่นที่จะมาตัดอย่างนี้ผมมีอยู่ประมาณสัก สองพัน แผ่นนะครับตัดได้อยู่ประมาณสักหมื่นชิ้น พอไหมครับบ้านละแผ่นพอไหม มีเยอะมากครับตอนนี้แต่ว่ามันเป็นแตกเล็กแตกน้อยเนี่ยเราก็จะตัดเอาเฉพาะดีๆมาซึ่งวันนี้เดี๋ยวพี่น้ำเกลืองจะสอนตัดด้วยแต่ว่าช่วงเช้านี้เราทำแผ่นใหญ่ก่อน นะครับงั้นแบ่งกลุ่มเลยนะครับไม่เสียเวลาแล้วก็ลงพื้นที่เลยแล้วรายละเอียดเรื่องว่า แผ่นโซล่าไฟออกยังไงอะไรไงนี่เดี๋ยวให้ไปลงมือจริงก่อน พอลงมือจริงแล้วค่อยมาอธิบายว่ามาจากไหนเราเรียนย้อนย้อนทางไปครับเพราะถ้าเราอธิบายไปก่อนท่านยังไม่เจอของจริงท่านก็จะงงจากที่เราเคยสอนมาแล้ว